ก็กลับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์สูตรสไลม์กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันก่อนเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ กาวน้ำขุ่น กาวน้ำใส ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นกาวน้ำขุ่นอย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเซรั่มนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร โลชั่นนะคะ ถ้าใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ภาชนะผสม ช้อนคนนะคะ แล้วก็ช้อนตวงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ก็อย่างแรกนะคะ ให้นำกาวน้ำขุ่นนะคะ เทใส่ในภาชนะเลยนะคะ เมื่อเทเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำกาวน้ำใสใส่เข้าไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็คนนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ กาวน้ำใสก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่เอ่อเป็นเซรั่มตัวนี้ลงไปเลยนะคะ กดลงไปหนึ่งปั๊มนะคะ แล้วก็ใส่ตามด้วยนะคะ อ่า จะเป็นโลชั่นนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนิดหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะทุกคน ก็คนเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้สไลม์นิ่มมากๆนะคะ ก็ให้ใส่โลชั่นเยอะกว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะนำน้ำยานะคะ น้ำยาอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นน้ำยาล้างตา น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ กลีเซอรีนบอแรกซ์ หรือว่าบอแรกซ์ก็ได้นะคะ แต่ส่วนของเรานะคะ จะขอใช้เป็นบอแรกซ์แล้วกันนะคะ ก็ให้เราใส่น้ำยาลงไปทีละหนึ่งช้อนชานะคะ ทีละหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่แข็งจนเกินไปนะคะทุกคน ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอตัดคลิปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำให้เสร็จก่อนนะคะก็โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจิ้มแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย